สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวตึงก็มีงัวงามๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยครับ เป็นงัวสาวท้องที่สองครับ ท้องที่สองครับงัวตัวนี้ครับ ท้องได้6 เดือนแล้วครับ พี่น้องครับผ่านการตรวจท้องจากบ่าวตึงเรียบร้อยครับ นี่ครับพ่อของเพิ่นครับ VL Rojo ครับ วิไลฟาร์ม งัวตัวนี้ให้ลูกดีครับผลงานดีครับเบิ่งครับ แม่ดังๆ ลูกแดงแป๊ดเลยครับ ผสมวันที่2เมษายน64ออกวันที่17มกราคม65ครับ เบิ่งครับ สวดทรงดีครับงวดตัวนี้ครับ ลักษณะดีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีนะครับ เด้อรับประกันขาโทกขาถอนครับ เบิ่งครับเล็บครับ เล็บดีคอขาดีอยู่ครับบ่สันบ่ยาวครับ ขนาดเป็นงัวขังคอกได้นี่ครับ นมกับนมสีเต้าครับงามๆครับ เพิ่นอาจสิตื่นเบาตึงแหน่จักหน่อยครับ ตื่นกล้องครับแต่ว่างัวเชื่องอยู่ครับ บ่าวตึงได้ทำการเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับ ท้อง6 เดือนครับ พี่น้องครับ เป็นโตแล้วครับ ผมจับขาได้แล้วครับเมื่อเช้าครับ งัวท้องที่สองครับ งัวสดๆครับ ลูกสองในท้องครับ ผสมพอบามันนะครับ มีใบมีหลอดครบครับ เปิดไว้ที่ครับ 42,500ครับ 42,500ครับ ราคานี้น่าซื้อน่าเลี้ยงครับ สำหรับงัวท้องครับ งัวสดๆครับ ลูกสองในท้องนะครับ เด้อลูกสองในท้องครับ นมกับนมสีเต้าครับ เบิ่งครับ สัดส่วนเพิ่นก็สูง130บวกลบครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับทุกมื้อนี้พ่อพันธุ์ดีอยู่แล้วครับ สามารถให้ลูกแดงทุกโตครับ ลูกแดงเครื่องดำได้ครับ ผมมักตรงที่ผสมเทียมมาเนี่ยนะครับ พ่อพันธุ์เพิ่นก็ดีครับ สุดยอดครับวิไลฟาร์มครับ สนใจโทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ 42,500ครับ งัวสดๆครับ อนาคตไกลๆครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องครับ เชื่องครับงัวตัวนี้ครับ กินหญ้ากินเฟืองบ่ตีครับบ่หิครับ สูง130บวกลบครับ 42,500ครับ 42,500ครับ บ้านนาว่าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ รับประกันขาทกขาถอนครับจึงเชื่องครับงัวตัวนี้ครับ บ่าวตึงได้ทำการ เปลี่ยนเข้าไม้ให้ทุกตัวครับงัวเข้ามาในนี้ครับ หนางามครับตัวนี้ครับเป็นงัวสดๆครับอนาคตใกล้ๆครับ เบิ่งครับรายละเอียดครับ ที่สำคัญนี่ท้องครับท้องครับ6 เดือนครับ รับประกันท้อง 100% ครับ เบิ่งสัดส่วนโอ้หางเป็นพัวเลยครับหางครับเงาหางใหญ่ๆครับ นมสีเต้างามๆครับ 42,500 ครับ 42,500 ครับ กับงัวแม่สดๆครับ งัวเลี้ยงง่ายครับงัวลักษณะแนวนี้ครับ เลี้ยงง่าย เบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งนำกันยาวๆครับพี่น้องครับ แดดบ่มีเลยครับมื้อนี้ครับ ถ่ายครึมๆแดดบ่มีครับ ฝนลิ่นตลอดเลยครับมื้อนี้ครับ บ้านนาว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ด่วนนะครับเด้อโทรมาสอบถามได้ครับ 42,500 ครับ 42,500 ครับ ท้องพอนี่แหละครับ สุดยอดครับ งัวแม่นี่ครับเงาหางใหญ่ๆครับ คอขาก็ดีครับ สัดส่วนได้ครับงัวตัวนี้ครับ อนาคตไกลอยู่ครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ